สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านทุกทุกคน สวัสดีท่านที่ชื่นชอบนะครับสะสมเหรียญกระสาบเหรียญที่ระลึก อาจจะว่าจะเป็นแบงก์เก่าแบงก์ใหม่แบงก์ที่ระลึกต่างๆโดยนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชม ในช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับ วันนี้อยู่กับปู่หนานเช่นเคยนะครับ ปู่หนานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของปู่หนานซาวบาทเช่นเคยนะครับเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน นะครับ ดังที่หันในคลิปนี้นะครับเนาะปู่หนานก็จะมาประกาศย้ำอีกทีนะครับเนาะกับคลิปนี้นะครับปู่หนานจะมาประกาศรับซื้อนะครับเนาะพอดีทางท่านอาจารย์นะครับได้ confirm มาประกาศรับซื้อแหมนะครับเนาะเดี๋ยวปู่หนานจะเอาเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ เมื่อดูเดี๋ยวปูดีปู่หนานจะรับซื้ออ่าเป็นเหรียญแบบลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแค่พศอย่างเดียวนะครับ คลิปนี้เรามาดูแค่พศอย่างเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ปู่หนานตัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปตัวนะครับเนาะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาตัวนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับเนาะท่านที่ได้ส่งภาพเหรียญนะครับเนาะรูปถ่ายนะครับวิดีโอสั้นๆนะครับมาตั้ง ไอ ดี LINE นี่ของปู่หนานนะครับเนาะ ปู่หนานก็ยินดีน้อมรับยินดีต้อนรับตัวทุกท่านทุกคนทุกข้อความที่เข้ามานะครับเนาะถ้าหากปู่หนานนั้น ได้เข้าไปอ่านไปชมแล้วอย่างใดก็ดีนะครับเนาะหรือว่าตอบจ้าอย่างใดก็ดีก็ต้องขอสุมาประทานอภัยทุกท่านทุกคนตัวนะครับเนาะเพราะมันนักนะครับ คลิปที่ส่งเข้ามามันนักมันหลายนะครับเนาะ ก็บางอย่างนะครับก็ยังว่านะครับมันอาจจะบ่ตรงตามที่ปู่หนานประกาศก็ถ้าหากว่าปู่หนานสนใจปู่หนานก็จะทักไปนะครับเนาะถ้าตรงตามที่ประกาศก็จะรับซื้อนะครับเนาะ เอาละครับเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะที่ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับถ้าหากว่า ไอ ดี LINE นี่นะครับถ้าหากเข้ายากนะครับเนาะท้ายคลิปก็จะมีลิงก์อยู่นะครับนะปู่หนานทิ้ง ที่ลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปนี้นะครับเนาะเป็นลิงก์ของ ไอ ดี LINE นี่นะครับเนาะช่องทางเดียวนะครับที่ติดต่อปู่หนานนั่นก็คือส่งมาทาง ไอ ดี LINE นี่ก่อนนะครับเนาะเพื่อประเมินราคาอย่างการตกลงราคาซื้อขายกันนะครับ นะครับเนาะเอาละครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะครับปู่หนานนะครับเนาะจะมาประกาศ ย้ำอีกทีนะครับเนาะย้ำแหมกำว่าปู่หนานจะประกาศรับซื้อเหรียญนะครับก็มีอยู่สองชนิดนี้นะครับเนาะก็คือมีสองอย่างมีเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทแบบรุ่นเก่าแบบหนานะครับ แบบหนานะครับ แล้วก็จะมีเหรียญห้าสิบสตางค์สีทองเหลืองนะครับห้าสิบสตางค์สีทองเหลืองอ่าเป็นรุ่นเก่าที่เลิกผลิตไปแล้วนะครับเนาะบัดเดี๋ยวมันจะเป็นสีทองแดงนะครับเนาะ จะมาประกาศรับซื้อนะครับเป็นเหรียญแบบไหนปีพศไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับเอาเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนนะครับเป็นเหรียญห้าแบบนี้นะครับเนาะเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าตรงกลางก็มี พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับเนาะซึ่งเป็นแบบพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ ด้านข้างจะเป็นภูมิพลอดุลยเดชแบบเนี้ยครับเนาะ รัชกาลที่เก้านะครับอ่านะครับเนาะจะมีเก้าเหลี่ยมนะครับนี่จะมีเก้าเหลี่ยมนะครับเนาะ มีเก้าเหลี่ยมนะครับ มีเก้าเหลี่ยมด้วยกันนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นนะครับขอบเฟืองนะครับอ่าขอบเฟืองแบบนี้นะครับขอบเฟือง นะครับราคาเลยสีแดงแบบนี้นะครับเนาะด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอ่า วัดพระแก้วนะครับเนาะอ่านะครับ อ่าเป็นวัดพระแก้ว อ่านะครับมีคำว่าห้าบาทนะครับ ห้าบาทเลขตัวใหญ่แบบเนี้ยครับ ปู่หนานก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเนาะอันนี้อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับเหรียญตัวอย่าง นะครับเหรียญตัวอย่างนะครับ เหรียญห้าบาทชนิดนี้นะครับเนาะปู่หนานก็จะมาประกาศรับซื้อไหนให้ดูแค่จุดเดียวด้านบนหลังวัดพระแก้วดูด้านหลังอย่างถ้าเป็นเหรียญแบบหนานะครับถ้าเป็นเหรียญแบบหนาๆอีพระเศียรนี้นะครับให้ดูที่พศอย่างเดียวนะครับด้านหลังเนี่ยแบบนี้นะครับ อ่าจะมี อ่าพระอุโบสถเนี่ยครับเนาะของพระอ่าวัดพระแก้วนะครับเนาะจะเขียนว่าประเทศไทยแล้วก็พศนะครับ ปู่หนานจะมาประกาศรับซื้อนะครับเนาะ อ่านั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกไอสี่สิบหกนะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ สองห้าสี่หกนะครับของรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับเนาะ ประกาศรับซื้อนะครับตอนนี้ราคาก็ยัง อ่าบัขยับนะครับเนาะถ้าหากเป็นเหรียญที่ผ่านการใจนะครับก็อยู่ที่ห้าร้อยขึ้นนะครับเนาะบัตรต่ำกว่าห้าร้อยก็แล้วกันนะครับเนาะถ้าหากว่าเป็นเหรียญที่ อ่าบ่ผ่านการใจอยู่ซีก็ก็อยู่ที่หลักพันนะครับเนาะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเนาะ อ่าห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ก็ได้นะครับเหรียญผ่านการใจอยู่ที่ห้าร้อยขึ้นนะครับเนาะ อ่าสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ อ่าเหรียญห้าบาทของล็อกเก้าแบบนี้นะครับเนาะ อ่าลองถ้าใครเจอนะครับเนาะบอกว่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใจอย่างใดนะครับขอให้เป็นปีสี่หกก็แล้วกันนะครับเนาะอ่าเป็นเหรียญแบบเนี้ยครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญแบบ พระเศียรกลับนะครับเนี่ยเป็นเหรียญปกตินะครับแต่เราดูแค่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเนาะ อ่าอาจจะมีอยู่ที่หลายๆท่านหลายๆคนนะครับหรือว่าอาจจะได้ มาจากการอ่าใจจ่ายหมุนเวียนซื้อของกันนะครับเนาะก็จะไปลืมนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตของปีสี่หกนั่นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับมีอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ อ่านะครับเนาะอ่า นะครับ เหรียญห้าบาทนะครับชนิดละห้าบาทแบบนี้นะครับเนาะจะ อ่าจำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่ นะครับอยู่ที่ อ่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเหรียญต่ออันนะครับเนาะสำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผู้นานประกาศรับซื้อนะครับเนาะเหรียญพันกันใจห้าร้อยขึ้นนะครับ ถ้าหากสวยๆงามๆนะครับเหรียญมายุนซีก็ หนึ่งพัน บาทนะครับห้าร้อยถึง หนึ่งพัน เลยนะครับเนาะ อันนี้นะครับถ้าใครมีนะครับก็ส่งรูปภาพนะครับ อ่าส่ง ส่งภาพถ่ายนะครับภาพถ่ายวิดีโอคลิปสั้นๆก็ได้นะครับมาทาง ไอ ดี LINE ของปู่หนานได้เลยนะครับส่งเข้ามานะครับเนาะ อ่านะครับส่งเข้ามาถ้าใครมีนะครับเนาะแต่ต้องขออภัยตัวนะครับขอสุมาตัวนะครับสำหรับท่านที่เอารูปภาพจากจากในในอ่าเว็บหรือว่าใน อ่าช่องต่างๆนะครับ อ่า ที่เอามาลงนะครับเนาะที่เอามาส่งมาให้ปู่หนานนะครับบางบางท่านที่ปู่หนานอ่าตอบรับไปนะก็ บอกว่าเหรียญนั่นได้ได้ขายไปแล้วหรือเงี้ยพอดีปู่หนานไปเจอภาพนะครับเนาะไปเจอภาพมันคล้ายๆกันนะครับเนาะมันก็ ถ้าเอามานี่แล้วมันก็อ่าคล้ายๆอ่าตัดต่อของเปิ้นมาส่งมาให้ปู่หนานนี่นะครับเนาะแล้วก็พอปู่หนานติดต่อไปมันก็ อ่า บ่สามารถที่จะตกลงซื้อขายกันได้นะครับอันนี้ปู่หนานต้องขอร้องหน่อยนะครับต้องขอสุมาประทานอภัยตัวนะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับปู่หนานก็บ่มีนะครับเนาะระวังตัวนะครับบ่มีที่ว่าจะออกใบค่ารับรองนะครับใบรับรองเหรียญใบรับรองนั่นรับรองนี่บ่มีอย่างสักอย่างนะครับบ่มีสักอย่างนะครับสำหรับใบรับรองนะครับ ปู่หนานนะครับเนาะก็จะตกลงซื้อขายกันตั้งหลายนะครับส่งมาแล้วนะครับปู่หนานจะเข้าไปดูประทักไปแล้วแล้วปู่หนานก็จะมีเห็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะติดต่อกับท่านนะครับเนาะว่าตกลงซื้อขายกันส่งกันแบบไหนนะครับอ่าปู่หนานยืนยันได้นะครับเนาะว่า อ่าส่งตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนของปู่หนานได้เลยนะครับนอกปู่หนานจะเฮือไปอีกช่องทางหนึ่งแต่ช่องทางหลักช่องทางแรกก็คือส่งภาพมาทาง ไอ ดี LINE นี่ก่อนต่ออันนะครับส่งภาพถ่ายส่งอย่างมาทางนี้ต่ออันนะครับเนาะเสร็จแล้วปู่หนานจะมีอีกช่องทางหนึ่งที่จะฮื้อนะครับถ้าหากว่าเราได้ติดต่อซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วนะครับปู่หนานจะฮื้อช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับเนาะ เอาละครับพอมาดูนะครับเนาะพอมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ปู่หนานจะมาประกาศรับซื้อนั่นก็คือของเหรียญของปีนี้นะครับ เหรียญแบบนี้นะครับเนาะเหรียญแบบนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญห้าสิบสตางค์นี่ครับ เหรียญห้าสิบสตางค์อ่าเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ ห้าสิบสตางค์เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ ที่ปู่หนานจะมาประกาศรับซื้อนะครับเนาะอันนี้ปู่หนานมาเป็นตัวอย่างเนื้อเขาเป็นแบบนี้นะครับพศใกล้เคียงกันเนาะ นั่นก็คือเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์เนื้อทองเหลืองของรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญที่ปู่หนานจะมาประกาศรับซื้อนี่เปิ้นผลิตแค่ หนึ่งพัน เหรียญต่ออันนะครับ หนึ่งพัน เหรียญต่ออันเตปู่หนานจะมาประกาศเลยนะครับเนาะเหรียญละนะครับเหรียญละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าเหรียญผ่านการใจนะครับเหรียญผ่านการใจถ้าเหรียญสวยๆงามก็เฮือไปเลยนะ หมื่นห้าพัน นะครับนั่นก็คือเหรียญ อ่าห้าสิบสตางค์นะครับห้าสิบสตางค์ปีพศนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบอันนะครับ อ่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบดูแค่พศยังกันนะครับเป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญแบบปกตินะครับคือเหรียญพระเศียรกับนะครับแบบนี้พระเศียรกับเนาะเป็นห้องพระเศียรกับ นะครับเป็นขอบเฟืองแบบนี้นะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ อ่านะครับ อ่า นะครับฮือเลยนะครับเหรียญละนะครับเหรียญละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตามสภาพตัวนะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับห้าสิบสตางค์แบบนี้นะด้านหลังเป็นวัดอ่าพระธาตุนี่ครับพระธาตุดอยสุเทพนี่นะครับห้าสิบสตางค์อยู่ลุ่มนี่คำว่าสตางค์อยู่นี่เดี๋ยวดูแค่พศอย่างเดียวคือปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบนะครับ อ่าสองพันห้าร้อยสามสิบอย่างเดียวนะครับเนาะอ่าเนี่ยเป็นเหรียญปกติอันนี้เป็นปีสามหนึ่งปูนานำมาให้ดูได้นะเป็นตัวอย่างนะครับเนาะ เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่าง นะครับเนาะ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบอย่างเดียวนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบอย่างเดียวสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์นี้นะครับ อ่าห้าสิบสตางค์นี้นะครับถ้าใครมีนะครับ อ่าที่ท่านที่เก็บไว้ท่านที่ชื่นชอบเก็บสะสมนะครับอ่าลองแคะกระปุกดูหาดูนะครับอาจจะอยู่ที่ท่านก็ได้นะครับเนาะอ่าอาจจะอยู่ที่ท่านก็ได้นะครับ อ่าเหรียญบางเหรียญที่ว่าเปิดประกาศห้ามซื้อแปลงเพราะอย่างมันแปลงเพราะว่าผลิตน้อยตัวละหายากบางเหรียญผลิตนักนะครับในหนังสือคู่มือนะครับคู่มือของอ่านักสะสมนักเล่นเหรียญเนี่ยนะครับบางเหรียญเนี่ยบางบางปีพศผลิตนักนะครับแต่ว่ามีราคาแพงเพราะว่า เปิ้นเอาออกมาหมุนเวียนใจจ่ายน้อยนะครับแล้วก็ เวลาออกมาใจจ่ายแล้วเนี่ยที่เปิ้นไปตรวจอ่าเปิ้นห้องว่าไปสำรวจเนาะเปิ้นไปหาสำรวจว่าเหรียญตามตลาดตามจังหวัดนั่นตามกาดนั่นตีนั่นที่นี่ว่าเหรียญชนิดไหนที่มีการหมุนเวียนน้อย นะครับเปิ้นจะทำสถิติไว้เนาะเปิ้นว่าอันนะครับ แต่สำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนี่นะครับผลิตอยู่แค่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับอ่าใครมีแล้วก็ อ่าจะเก็บไว้นะครับรอราคาขึ้นก็บอกว่ากันนะครับถ้าหากใครมีนะครับเนาะที่อยากจะติดต่อขายก็ อ่าส่งมาทางปูนานได้นะครับเนาะหรือจะเข้ามาสอบถามหรือว่าทาง อ่าช่องหรือว่าร้านใหญ่ๆร้านอื่นๆที่เพิ่นประกาศรับซื้อตามช่องตามเพจหยังนะครับเนาะที่เพิ่นประกาศรับซื้อถ้าหากว่าเพิ่นให้ราคาแพงกว่าปูนานนะครับสำหรับถ้าส่งมาแล้วว่า อ่าตามสภาพปูนานให้ราคาไปแล้วนะครับถ้าหากเปิ้นฮื้อแพงกว่านะครับตามเพจตามร้านอื่นๆเปิ้นฮื้อแพงกว่าก็จะขาย กับอ่าที่มีราคาดีกว่าปูนานก็บ่ว่ากันนะครับบ่ว่ากันก็ อ่าบ่ว่ากันนะครับเนาะก็สอบถามได้ก็ยังว่าเข้าใจกันทุกคนนะครับได้ แปลงที่ไหนเฮาต้องขายที่หั่นนะครับเนาะ เข้าใจนะครับปูนานเข้าใจอันนี้อาจารย์คอมเฟิร์มเข้ามาเนาะเพราะว่าปูนานก็ ฮับซื้ออ่าเป็นเป็น เป็นช่องทางผ่านติดต่อนะครับเนาะอ่าหรือว่าแอดมินปู่หนานนะครับถ้าหากทางอาจารย์เปิ้นติดต่อมาประกาศรับซื้อปู่หนานก็จะทำคลิปประกาศรับซื้อนะครับเนาะอ่าเรื่องเงินบ่มีปัญหานะครับถ้าหากตกลงราคากันแล้วเขาจะติดต่อกันเขาจะอู้กันว่าช่องทางเงินที่เขาจะอ่าฮื้อกันนะครับถ้าหากอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาจะโอนกับอย่างกันไกหรือจะเอาอย่างใดนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียกแลกเปลี่ยนนะครับ สินค้ากันเนี่ยเขาจะอย่างใดที่เขาจะซื้อขายกันเนี่ยนะครับเนาะ เอาละครับเนาะ ถ้าหากว่าผู้นานข้อมูลผิดพลาดหรืออู้ผิดอู้ถูกอย่างใดก็ต้องขอสุมาประทานอภัยตัวขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับเนาะ อ่านะครับ ทุกคำที่ชมนะครับท้ายคลิปเข้ามาผู้นานก็ยินดีน้อมรับนะครับเนาะ ในการแก้ไขการทำคลิปคำอย่างตัวนะครับ อันนี้ผู้นานขอขอบคุณที่ ได้ทักทายมา คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะยินดีน้อมรับทุกคอมเมนต์นะครับทั้งคำติชมคำอะไรอย่างต่างๆผู้นานก็ บางครั้งก็บ่ได้เข้าไปอ่านบางครั้งก็ได้เข้าไปอ่านอยู่นะครับเนาะอย่างที่บอกไว้ว่าไลน์นะครับสำหรับไลน์นี่นะครับ สามารถดูได้สองทางนั่นคือทางท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็ทางปุนานตัวนะครับ ดูกันได้สองทางนะครับเนาะอย่างว่าปุนานบางครั้งอาจจะ เข้าไปดูเข้าไปชมมันจ้าเกินไปอย่างใดก็ดีก็ต้องขออภัยตัวปุนานก็ทำงาน ประจำตัวนะครับเนาะทำงานทางประจำตัวแล้วก็มีทางงานทาง พิธีทางด้านนาเขาตัวอย่างตัวนะครับเนาะเข้าใจคำว่าผู้นานนะครับเนาะผู้นานนะครับ <laughs> นะครับบ้านคนเขาเขาจะ ค่าคนภาคเหนือไปยุ่งว่าขนาดนี้อ่าไปถึงอย่างนะครับเนาะหมายถึงอย่างอันนี้ปุณาก็ต้องขอสุมาประทานอภัยตัวถ้ามันจ้าเกินไปนะครับเนาะสำหรับราคาเหรียญนะครับจะไปเริ่มนะครับเหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับเนาะสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปุนานประกาศนะครับห้ามซื้อนะครับเนาะ ขั้นต่ำห้าร้อยนะครับ ขั้นต่ำห้าร้อย อ่าอู้กันง่ายๆว่าห้าร้อยถึงหนึ่งพันละตามสภาพนะครับเหรียญทางการใจเหรียญนี่หมื่นสองนะครับหมื่นสองถึงหมื่นห้านะครับเนาะหมื่นสองถึงหมื่นห้านะครับสำหรับห้าสิบสตางค์นี่นะนะครับเนาะ อันนี้ปุ่นอ่านมาเป็นตัวอย่างพอเข้าใจตามนี้นะครับสำหรับเหรียญห้าบาทนะครับแบบหนาแบบนี้พระเสียเล็กแบบนี้ปีสี่หกนะครับเนาะห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะครับตามสภาพนะครับถ้าเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับเหรียญละหมื่นสองถึงหมื่นห้านะครับเนาะถ้าใครมีก็ลองส่งภาพส่งอย่างมานะครับทักมาปรึกษามาสอบถามได้นะครับหรือจะติดต่อการขายอย่างใดเดี๋ยวเรามาตกลงกันอีกทีนึงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ อี พี นี้นะครับผู้นั้นก็มีอยู่สองเหรียญที่มาประกาศรับซื้อนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่นะครับใน อี พี หน้านะครับเนาะใน อี พี หน้าคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านทุกคนนะครับ อ่าขับรถเดินทางไกลๆปลอดภัยนะครับเนาะเงินทองใจใจนะครับนอกจากคิดสิ่งใดสมมาตรปรารถนาท้ายนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับปูนานนะครับเนาะไว้เจอกัน อี พี ใหม่ อี พี หน้าคลิปนี้ อี พี นี้สวัสดีครับ